ถวายโดยช้างสองเชือกคือดาวมงคลกับพลายมงคลนะครับดูที่ว่าจะ จะถวายยังไงนะครับ ท่านที่รับผ้าไตรจะรับยังไง ให้ดูให้ดูนะครับไฮไลท์สำคัญเลย ยูทูบเบอร์ดูถ่ายเตรียมถ่ายไว้เลยนะครับสร้างภาพ ต่างๆจากทุกสำนักนะครับหาดูที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะครับพิธีถวาย ได้แล้วรับผ้าไตรแล้วพาย ดาว
อ๋อฮอนฮอน
ดาว
ตอนนี้ขบวนแห่นะคะตาตั้งของเรานะคะก็ มาถึงหน้าวัดแล้วนะคะ นี่กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่วัดนะคะ
ครับในขณะนี้นะครับได้ยินเสียง คณะ ที่ แห่ ตราตั้งเจ้าคณะตำบล มา จะเข้าสู่ วัดโนนมะงาของเราแล้วนะครับ
นี่น่าจะเป็นพี่ค้ำคูณนะคะ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ที่อยู่ข้างล่างเรียนเชิญขึ้นมาข้างบน
พี่ค้ำคูณนะคะ แล้วก็พี่
พ่อคุณแก่คุณแม่พ่อ
มงคลนะคะ เชือกที่สองนะคะ
นะครับปู่ย่าตายายนะครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญพอมาถึงปั๊บนะครับพอคณะขบวนที่
แล้วก็เชือกที่สามนะคะ
ผ้าไตรแล้วก็
น่าจะเป็นขวัญเงิน
เจ้าอธิการสุวรรณเสตวันโนอธิการวัด
นะคะ นี่พี่ขวัญเงินไม่ใช่พี่ขวัญเงินของขวัญเล็กนะคะ
ช้างนะครับช้างพลายทั้งสองเชือก
อันนี้เป็นพี่ขวัญเงินนะคะ
ได้ถวาย
แล้วก็อีกเชือกหนึ่งก็เป็นช้างที่อยู่ใกล้ๆบ้านกับขวัญหน่อยนะคะ แต่ไม่รู้ชื่อว่าช้างชื่ออะไรนะคะ นี่ขบวนก็
ข้างบน
เริ่มเดินทางเข้าสู่วัดแล้วนะคะ
ลำดับต่อไปนะครับขอเชิญครับคุณพ่อคุณแม่
อ๋อ พี่ทองเงินค่ะ พี่ทองเงิน พี่ทองเงินค่ะ ชื่อทองเงิน นะคะ และอีกเชือกนะเป็นของคุณตานะคะ ใกล้ๆบ้านควันหน่อยนะคะ ไม่รู้ชื่อนะคะว่า อ่า ชื่อพังอะไรนะคะ ขบวนนางรำนะคะ เอฟ ซี ต่อด้วยขบวนนางรำค่ะ ตอนนี้ก็เข้าสู่วัดแล้วนะคะ
ហើយសេមិនយំនាងអើយសកានាងហើទុំអូនអើយសេយំស្ដាយក្រោយនាងអើយកូនសេយំស្ដាយក្រោយ
รอดูพระเอกเรานะคะ ขบวนนางรำนะคะ เข้าสู่บริเวณวัดแล้วนะคะ
ត្រមោដើមសមស្រែគូហើយជើងព្រៃ
นู่นน้องดาวของเรามาแล้วค่ะ น้องดาวของเราเป็นเชือกสุดท้ายนะคะ ปิดท้ายปิดท้ายค่ะปิดท้าย
គ្រូព្រឹមចូលប្រុសបងអុយអាវីនាងហើយចូលខ្លួនបងនៅតាទីขอเสียงหน่อยจ้า
ทีเดียวนะครับ นี่เป็นความตั้งใจ เป็นบุญเป็นกุศลร่วมกันนะครับ ในพิธีอันสำคัญ
ស្រឡាញ់គ្រូឯងរងរៀននាងទុកវែងសក់ធំពងនាងទុកសក់វែងឯងធំពងនាងមិនយោបងនាងស្រឡាញ់កន្លោះងកំភឿភឿក្រវិលនេះក្រមដល់កំភឿអើយភឿ
ขี้ใส่ร่องทานเขา
เริ่มตัวเรื่อยๆนะแม่ ใช่ใช่ ស្រីអើយនាងស្រីបងថាស្រីអើយនាងស្រីស្រីអើយនាងស្រីបងថាស្រីអើយនាងស្រីឲ្យរៀនច្បាប់តាយអើយចា យទុំឯងត្រៀបត្រាអូក្រវិនវើនអើយចាទុំត្រៀបត្រារៀមចោហូលអំព
น้องครับ นานทีปีหนเราจะได้เห็นขบวนช้างนะครับแห่
នាង រៀមចំ ហូល អំ ព្រំសន្រងស្បៃ
สมณศักดิ์
អេងកូន កមា
แห่ตราตั้งเจ้าคณะตำบลนะครับ
ច្បាប់ណ ូស្រី រិយា
อย่างอลังการพร้อมด้วยนางรำ
ចេះដាក់ សូត្រដាក់ អំងំ អូ ឡោ
มากกว่า สามสิบชีวิตนะครับ
នអើយ ចេះ ដាក់
ในขณะนี้
សូត្រដាក់ មង
กำลัง แห่ รอบ อุโบสถอยู่นะครับสามรอบ
បើសិន ថ្ងៃនេះ ប្រុសបងច្រៀង លើយ ស្ដាប់ ពាក្យបង ចោ
เมื่อแห่ครบสามรอบแล้วนะครับ
ថ្ងៃនេះព្រីងបងមានអុយ នាងមកជួប នៅនឹងបង ប្រុស
ทุกท่าน นะครับที่อยู่บนหลังช้างก็จะลงมา
ស្រីល្អ សមា សមោ
แล้วก็จะเป็นพิธีมอบผ้าไตรถวายผ้าไตรให้กับ
សក់ វែង ខ្មៅ អំ ព្រួ ង អូក្រមុំ បង អើយ សក់
ว่าที่เจ้าคณะตำบลสแก
វែងខ្មៅអំ ព្រួង
นะผู้ที่มอบนะครับมีอยู่สองท่านด้วยกันคือ
ល្អ ល្អ ក្រោយល្អចង្កេះល្អចង្គួង
คือช้างนะครับที่จะมอบผ้าไตรถวายผ้าไตรนะครับเป็นช้าง
មើលទៅ ល្អ ល្អ ក្រោយល្អ ចង្កេះ ល្អ ចង្គួង
สองเชือกนะครับ เชือก
បើសិនតែស្រីនាងព្រួង
ที่หนึ่งก็คือ
បងនឹង អោយម៉ែចូលសួរ ថ្ងៃ
ดาวมงคลนะครับ
នេះ អូ ល្អ នាង អើយ នឹងអោយម៉ែ ចូលសួរ ថ្ងៃនេ
แล้วก็เชือกที่สองก็คือ พลายมงคล จะ ถวายผ้าไตรให้กับท่านเจ้าอธิการสุวรรณเตชะวันโนเจ้าคณะตำบลสแกนะครับแล้วท่านก็จะ
ះ
นำขึ้นมาไว้บนศาลาพิธีการแห่งนี้นะครับ
ទូចនាងស្ដាងស្ដាងទូចនាងអីស្ដាងស្ដាង ពីថាទូចនាងស្ដាងស្ដាងនាងអើយទូចនាងស្ដាងស្ដាងចាប់ធំខ្លួនឡើងនាងអើយអើយត្រឹមនៅឆ្នាំបងអូឡាអូនអើយអើយត្រឹមឆ្នាំបងអើយនាងហូបបាយផកទឹកមួយថ្ងៃពីរឯងបីដងបើសិនណាអុយនាងហូបបាយផឹក ទឹក មួយថ្ងៃ ពីរឯងបីដ ង
วันนี้อยู่ในช่วงรับทิปนะคะ <laughs>
អុយទិនឆ្នាំបងកន្លងបងនេះនងនៅចាំ
รับทรัพย์ค่ะ รับทรัพย์ค่ะ
អូល្អបងហើយកន្លងហើយបងនងនៅចាំយឹតលុយអាម៉ែចោះថាក្រនុកដែលបងច្រៀងល្បែងនា ប្អូនគួយរឹមទ្រនុដែលបងច្រៀងថាលបែងដែលនាងរឹមលឺសូរកាន់ណាត្រឹមណាសំលៀងត្រួបងចងចិត្តបើសិននាងលឺសគួរកាន់ត្រឹមសំលៀងត្រួបងចងចិត្តចថាកន្ទ្រឹមណោស្រុកក្រៅពេញចិត្តណានិតអើយអូនកងស្រិននាងអើយនាងកុំអីភ្លេចអូកងស្រិននេះនាងអើយនាង
เป็นขบวนนางรำนะคะ
ប្រុសបងដើនឡាយឡានកាត់ទឹកសឡុកទុកសពីងចកេប្រសាព្លីងវៀងនាងអើយបងដើនបាំងដៃអើតប្រាប់បងខាងរនួយនាងអើយគីចូលខាងខ្នើតប្របងបាំងដៃអើតស្វិតបងនាងបានគីតាកន្លោះយ៉ាងបងនាងអើយបងនៅខ្លួនតាទីដូចស្រកស្រែគីនាងអើយបងដើមស្វែងលោកបើសិនតានាងបានឃើញបងអូន
และพี่น้องครับในช่วงนี้นะครับขบวนช้างแห่พร้อมด้วยนางรำได้ มาถึงที่หน้าศาลาพิธีการท่านเจ้าอธิการสุวรรณเตชะวันโนนะครับผู้ที่จะถวายผ้าไตรสองไตรนั้นก็คือท่านแรกนะครับก็คือท่านดาวมงคล นะครับท่านที่สองก็คือพลายมงคล คำว่าท่านก็คือช้างนะครับ อ่าคือช้างเพื่อความเป็นสิริมงคล จัดจัดที่จัดทางไว้เลยนะครับ พี่น้องก็ถอยออกนิดนิดนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะไปชนช้าง ดูพิธีนี้เป็นไฮไลท์เป็น จุดเด่นเลยนะครับว่าการถวายผ้าไตรให้กับเจ้าคณะตำบลสแกนั้นถวายโดยช้างสองเชือกคือดาวมงคลกับพลายมงคลนะครับดูที่ว่าจะ จะถวายยังไงนะครับ ท่านที่รับผ้าไตรจะรับยังไง ให้ดูให้ดูนะครับไฮไลท์สำคัญเลย ยูทูบเบอร์ดูถ่ายเตรียมถ่ายไว้เลยนะครับช่างภาพ ต่างๆจากทุกสำนักนะครับหาดูที่ไหนไม่ได้ง่ายๆนะครับพิธีถวาย ได้แล้วรับผ้าไตรแล้วพาย ดาว
อ๋อฮอนฮอน
ดาวมงคล
เธอพื้นฮอน พื้นฮอน
ใช่ไหมดาวมงคลไหมเนี่ย ถวายด้วยความอ่อนน้อมให้กับท่านเจ้าธิการสุวรรณเตชะวันโนแล้วก็ถอยออกมา แล้วก็นั่งลง โอ้รับโอ้รับซองรับซอง <laughs> โอ้ เอาหนึ่งซองก็พอแล้ว ท่านที่สองครับ ท่านที่สองเป็นพายมงคล นะครับรับผ้าไตรมาแล้วแล้วก็ เดินด้วยความนอบน้อมถอยหลังสามก้าว
พื้นร้อนนะคะน้องดาวไม่กล้านอน
สายหัวเล็กน้อย นะครับท่าน ท่านเจ้าที่การไม่ต้องไม่ต้องตกใจนะครับเป็นลีลาท่าทางการถวาย นำผ้าไตรมาแล้วแล้วก็ นั่งลงโอ้โห สุภาพมากเลยแล้วก็นำผ้าไตร ยื่น ถวายให้กับท่านเจ้าอธิการเจ้าคณะตำบลสแกของเราครับสาธุ โอ้นอบน้อมสวยงามเหลือเกินเออยิ้มนิดหน่อย <laughs> รับซอง เอ่อรับซอง อ่าโอ้หาดูได้ยากนะครับหาดูได้ยากเลย อ่าพิธีตรงนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะครับในพิธีฉลองตราตั้งเจ้าคณะตำบลสแกคือเจ้าอธิการ ไหนๆก็มาแล้วนะครับไหนๆก็ร่วมกันแห่ตราตั้งนะครับแห่เจ้าตำบลสแกของเรามาถึงที่เรียบร้อยแล้วขอชักภาพหน่อยนะครับโอ้ <laughs> มีดาราจะถ่ายภาพเยอะแยะ ถ่ายภาพก่อนสักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นก็จะเป็น นางรำขอรำอีกรอบหนึ่งนะครับนางรำขอรำอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อนางรำรำอีกรอบหนึ่งเสร็จแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเรียนเชิญทุกท่าน ขึ้นสู่ศาลาการเปรียญเพื่อประกอบพิธีของเราเป็นลำดับต่อไปครับ ท่านในขณะนี้ท่านนายกบรรจงอีทหอมพร้อมด้วย เจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ท่านผู้นำฝ่ายท้องถิ่นผู้นำฝ่ายท้องที่นะครับบันทึกภาพถ่ายภาพร่วมกันกับช้างของเรานะครับสวยงามแต่งตัวได้ สวยสดงดงามเลยทีเดียวนะครับ เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่ งดงามที่สุดประทับใจนะครับ เอาเดี๋ยวนางรำพร้อมหรือยังถ้ารำถ้าพร้อมแล้วก็เชิญเลยครับ
อันนี้ก็ถ่ายรูปอยู่ตรงนี้นะคะ งานจบ แต่ภาพยังไม่จบครับผม ยังถ่ายภาพกันเรื่อยๆอยู่นะคะ พระแม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยัง อยู่แล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้น้องดาวนะคะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ